รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เรายังคงติดตามข่าวสารของตลาดบางขุนศรีแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยมาฝากคุณผู้ชมอยู่นะคะหลังจากที่ทางคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้มีมติเห็นชอบมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์จังหวัดพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2564 เป็นต้นไป ตลาดบางขุนศรีซึ่งเป็นสถานประกอบการตลาดสดที่จำหน่ายทั้งอาหารสดและอาหารปรุงสำเร็จพร้อมรับประทานก็มีการจัดการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวด โดยคุณแม่ประดับโกมุตเจ้าของตลาดบางขุนศรีท่านก็มีมาตรการให้พ่อค้าแม่ค้าผู้ช่วยและพนักงานตลาดบางขุนศรีตรวจคัดกรองไวรัสโควิด -19 เป็นประจำทุกสัปดาห์ จัดให้พ่อค้าแม่ค้าผู้ช่วยและพนักงานตลาดบางขุนศรีฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในตลาดป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการภายในตลาดบางขุนศรี และปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดและเข้มงวด คุณผู้ชมสามารถโทรมาสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์โทร 024122210 และ 024129704 เบอร์มือถือ 0814410607 นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันในนามผู้จัดการตลาดบางขุนศรีนะคะวันนี้ก็อยากจะมาแจ้งให้กับลูกค้าทุกท่านทราบนะคะว่าทางตลาดเนี่ยได้มีนโยบายรับ มาตรการผ่อนคลายของรัฐบาลยังไงนะคะเบื้องต้นเนี่ยทางตลาดเนี่ยก็ได้ พาพวกแม่ค้าทั้ง เจ้าของร้านลูกจ้างแรงงานต่างด้าวรวมทั้งวินมอเตอร์ไซค์ไปฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วเรียบร้อยนะคะส่วนมาตรการต่อไปของเราก็คือว่าเราจะตรวจ ATK ทุกอาทิตย์ค่ะซึ่งจากภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คือแม่ค้ากำลังทยอยมาตรวจทางเราได้ติดต่อกับทางคลินิกเอกชนให้มาช่วยอำนวยความสะดวกในการ ตรวจให้แม่ค้าที่สถานที่นี้นะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ค้าลูกค้าที่มาใช้บริการในตลาดบางขุนศรีค่ะเนื่องจากว่า ให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่าทางตลาดได้ทำจริงเรามีป้ายรับรองติดไว้ที่หน้าร้านนะคะ ว่าร้านนี้ได้รับวัคซีนครบ2เข็มแล้วร้านนี้ได้ตรวจ ATK แล้วผลเป็นลบถ้าเกิดท่านไหน ไม่แน่ใจว่าร้านนี้นั่นหรือยังดูที่หน้าร้านได้เลยค่ะเราจะติดป้ายให้ลูกค้าได้เห็นเด่นชัดนะคะตอนนี้เนี่ยทางตลาดเนี่ยได้จัดโต๊ะไว้สำหรับให้ลูกค้าได้นั่งรับประทานอาหารนะคะซึ่งโต๊ะเนี่ยเราก็จะขออนุญาตเว้นห่างระยะกันนิดนึงถ้าเกิดใครที่มาด้วยกันเรายินยอมให้นั่งด้วยกันแต่ถ้าท่านไหนไม่ได้มาด้วยกันขออนุญาตแยกโต๊ะคนละโต๊ะเพื่อเว้นระยะห่างและความปลอดภัย ของตัวท่านเองด้วยค่ะยังไงสุดท้ายนี้เนี่ยทางเราก็ชวนเชิญให้กับลูกค้าทุกท่านมาใช้บริการนี้นะคะเพราะว่าทางคุณแม่ประดับโกมุตเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และความปลอดภัยทั้งตัวผู้ค้าและลูกค้าจึงได้ทำมาตรการรองรับไว้ ให้ทุกท่านได้สบายใจและมาเดินช้อปปิ้งได้อย่างเต็มที่ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมด หัวใจ